思い出せない声が胸を締め付ける。名前も知らないまま愛してしまった。壊れてしまうくらい苦しいけど願ってしまう。
โอเคสวัสดีครับผม อ่า FrostMegus กับอยู่กับเพื่อนผมนะ ซึ่ง มาดูเหมือนกัน ก็เป็นตัวใหม่ล่าสุดที่อุตส่าห์สุ่มมา เนาะ
อือฮึ
ชื่อชื่ออะไรนะ Galbrena
Galbrena
เออหรือชื่อจริงๆ Angel ของเรา เนาะ ก็เป็นตัวที่เล่นโคตรมันเลย บอกตามตรงเลย ใครกดมานี่คือแบบ โคตรดี อ่า อย่างที่บอกไป
อืม
ตัวนี้เป็นตัวปืนไฟ ที่อ่า เล่นเล่นมันและเล่นดี ตัวหนึ่ง อ่า ถ้าตอนแรกๆก็แบบเออ อยู่ที่ไวก็อาจจะเป็นฉางลี่ เป็นลูป้าอะไรอย่างนี้แต่ที่เป็นตัวใหม่ที่แบบ กูไม่เคยพบเคยเจอว่าแบบเป็นทั้งตัวปืนแล้วก็ตัวตีใกล้ในเวลาเดียวกัน เออ ก็อันนี้จะมา พูดถึงเรื่องความสามารถพิเศษ เนาะ หลักๆเลยก็คือ Galbrena เป็น ตัวที่ ไม่เน้น basic attack จากการตีด้วยปืนนะ แต่เป็นการใช้ปีกตี เออ ไอปืนมันก็แค่แบบเล่นนำหน้าในการ combo เฉย เออ ซึ่ง
เขาใช้
อ่า
Echo Damage
ใช่ Echo Damage
ใช้ Echo Damage
กับ Heavy Attack ร่วมกัน เนาะ
อืม
อ่า ก็คืออย่างแรกเลย อ่า Galbrena เนี่ยจะมี Forte อยู่สองเกรด เนาะ
อืม
เกรดแรกจะเป็นเกรดแดงกับเกรดที่สองจะเป็นเกรดฟ้า หรือเกรดม่วงแล้วแต่จะเรียกสี ก็คือมันจะมีเป็น Chimera คั่นไว้อยู่ ตรงนึงตรงนี้ อ่า เกรดแดงทำอะไรได้และเกรดฟ้าไว้ทำอะไร เกรดเกรดแดงก็คือเป็น buff ให้โหมดปีก หรือที่ทุกคนเรียกว่า demon อะไรสักอย่างอะจำชื่อไม่ได้ เดี๋ยวดูแป๊บ
อ่ะ
นี่ไง เข้าสู่โหมด demon ไฮอ่ะมันมันอ่านว่าอะไรวะ ตรงเนี้ยไฮ hypostasis ใช่ปะ
เจ้าบ่บ่ได้แชร์จอ
เอาไม่ได้แชร์จอ
A few moments later.
อืม
มันชื่ออะไรนะ มันชื่ออะไรนะ
ตรงไหนตรงไหน
Demon เนี่ย Demon Hypostasis
ไอ ไฮโพสไฮโพสเทซิสปะ
เออไม่แน่ใจ
ไฮโพสเทซิสทุกอย่าง
เออ
เดมอนไฮโพสเทซิส
หรือ ใช่มัน
อ่านผิดขออภัย
ที่ที่คนหลายคนเรียกกันว่า ไม่ดิต้องเรียกง่ายๆว่าเป็นโหมดปีกอะถ้าใคร อ่านอังกฤษไม่ค่อยออกเนาะก็ เรียกสั้นๆว่าเป็นโหมดปีกหรือโหมด ปีศาจนั่นแหละ ซึ่ง ไอโหมดปีศาจเนี่ยมันจะเป็นส่วนหลักในการเล่นเลย เป็นเป็นการเล่นเลยก็ว่าได้เพราะว่า
อืม
อันเนี้ยมันมันต้องใช้ในการ combo ช่วงหลังๆอ่ะอย่างแรกเลยคือ Galbrena จะตีทั้งหมด สี่ทีหนึ่งสองสาม สี่อ่ะ ใช่ ส่วนกระโดดจะมีอยู่สองแบบคือกระโดด ทุบแล้วก็กระโดดยิงค้าง อ่าแล้วก็จะลงมาทุบ กับตีค้างก็คือจะยิงลูกซองสามนัด ไม่เชิงลูกซองหรอกมันก็เล่นยิงคู่กับปืนพกกันแหละเออ อ่ะส่วนถามว่า เมื่อกี้บอกไปยังนะเกรดแดงกับเกรดฟ้าเก็บไงยังน่าจะยังเนาะ อ่าก็คือ
อย่างยังไหม
เกรดแดงเก็บได้จากการใช้ Echo ก็คือเรากด skill Echo ไปปุ๊บโยนโยน monster ออกไปอย่างนี้ก็คือได้เกรดแล้วเห็นไหม ขึ้นเกรดแดงๆขึ้นเกรดแดงๆแล้วอ่ะ ใช้ไปปุ๊บเกรดแดงก็ขึ้น อย่างนี้เลย เนี่ย แต่ มันเก็บสูงสุดได้แค่นี้เนาะส่วนถ้าเก็บให้มันเต็มเลยอันนี้
อืม
ไม่รู้เขาทำกันยังไง อ่า ซึ่ง skill ก็
อืม
skill จะเป็นการแบบโดดถ้าถ้าโดดชนชนมอนใช่ไหมมันก็จะ กระโดดขึ้นหรือโดดไม่โดนก็พุ่งไปอย่างเงี้ยเออ ช่วย dash
อืม
และความสามารถพิเศษอย่างของ Galbrena ก็คือเมื่อเรากดตีใช่ไหมแล้วเรา dash มันจะ เป็นอย่างนี้ ปึ๊บ ใช้ในการแบบเคลื่อนที่แบบไวๆเมื่อเราแบบ ขี้เกียจไม่ยังไม่ยังไม่ได้ปีกอ่ะเออ ใครที่ยังไม่เข้าลินาซิต้ายังไม่ได้ปีกก็อย่างนี้เลยปึ๊บ
ว่ามันมี quest ใหม่อยู่แล้ว
เออ ใช่แต่ว่าระวังด้วย
ได้ตั้งแต่หัวเหลืออยู่อืม
ระวังด้วยเพราะว่ามีหลายคนที่อ่า เจอ quest ลินาซิต้าแล้วแบบข้าม quest ของกินโจไปก็ระวังหน่อยเดี๋ยวมันตามเนื้อเรื่องไม่ทันแต่ถ้าใครที่เป็นสายข้ามก็ตามสบาย โอเคกลับเข้าเข้าเรื่องกันดีกว่า Galbrena จะเน้นไปทาง Heavy Attack ซะส่วนใหญ่ เนาะไม่ได้เน้นพวก
อืม
skill Liberation กับ skill Resonator อะไรทุกอย่างนี่แหละเออจำไม่ได้ ก็นี่เลยมัน
ในเฮฟวี่
เออ เนี่ยมี
อืม
Resonance Liberation Damage กับ Resonance Skill เนี่ยสองอันเนี้ยมันไม่ขึ้นสีทองแปลว่าไม่ได้เล่นอันนี้แต่ ถามว่าใส่มาไหมก็ <laughs> มีแค่นี้แหละ <laughs> กูมีเอ็กกูมีเอ็กโคแค่นี้แหละเออ
อืม
ส่วน monster ก็จะเป็นใส่ เซต สี่สามสามหนึ่งหนึ่ง อ่า ซึ่ง monster หลักปกติก็จะใส่เป็นเซตสี่ แต่ตัวนี้เน้นเป็นเซตสาม เออไม่เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่เซตสี่เป็นคอร์สสามคอร์สสาม คอร์สสามคอร์สสี่เออ
อืม
ตัวนี้จะเน้นเป็นไดโนเสาร์เพราะว่ากดง่ายกว่าแค่โยนไดโนเสาร์แล้วก็มีไดโนเสาร์พุ่งขึ้นมาจากดิน
อืม
<laughs> โคตรง่ายอ่ะ เออ
เออ
ซึ่ง
เอ็กโคเสริม
ออฟหลักก็จะเป็นอ่า crit rate ส่วนบางคนจะเล่นคี crit dam ก็ได้ถ้าเกิดแบบ crit rate มันสูงเกินก็เล่น crit dam ไปแต่ผมเล่น crit rate เพราะ crit dam ไอ ดีผมแม่งล้นชิบหาย
อืม
อ่ะ ก็จะเป็นสามเซตใหม่ ก็คือใส่สามเซตได้เลยไม่ต้องห้าห้าชิ้น แล้วก็ใส่เป็นรองลงมาเป็นไฟคลาสสิกหรือจะเป็นของลูป้าก็ได้แล้วแต่ถนัด
อืม
ถ้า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 เซตนั้นดวงดีอะนะ อ่าก็ให้ดู
อืม
stat ก่อนตามนี้เลย อ่า อาวุธก็ประจำตัวใครที่ไม่มีประจำตัวก็คาร์ลต้าไป ขโมยของน้องมาเล่นสักหน่อยคงไม่เป็นไรหรอก
<laughs>
<laughs> หรือถ้าใครไม่มีอาวุธคาร์ลต้าก็
ไม่มี
อาวุธถาวร
ถาวร
เมื่อกี้มึงจะพูดว่าอะไรนะ
จะพูดจะพูดถึงเรื่องถาวรแต่ว่าว่าต่อเลยจ้ะ
เออ ถ้าไม่มีถาวรก็เออไม่รู้มัน กูจะโดนแบบพวกคนคนดังด่าวะแบบ คนดังที่แบบไม่ได้ดังขนาดนั้นแล้วแต่ดังกว่ากูอะมาด่ากูเฮ้ยมึงแนะนำอันนี้ทำไมวะก็กูจะแนะนำอ่ะเสือกโอเคเข้าเรื่องกันเลย
อืม อ่า
ถ้าไม่มีถาวรก็อันนี้ไปเลยรีพลังงานเหมือนกัน <laughs> รับจบ อันนี้ได้ปะวะ
เออ
นี่ไงอันนี้ก็ได้เนี่ยเซ ชื่อ คาเดนซ่า
อืม
คาเดน
คาอืมคาเดนซ่า
เออใครเวียนนี้ก็คาเดนซ่าไปคล้ายๆวาริเอชั่นนะของโดน
อืม
รีพลังงานเหมือนกัน
อืม
ถามว่าทำไมต้องเน้นรีพลังงานเพราะว่า
อืม
ถ้าเราไม่มี ulti เราจะเอา ulti ไป buff ให้โหมดปีกไม่ได้ ulti มันจะ buff โหมดปีก เผื่อใครไม่เข้าใจตัวนี้มันไม่ได้เล่น ulti นะมันเล่น ulti ก็จริงแต่ว่า ulti มันเอาไว้ buff โหมดปีก หรือโหมดปีศาจนั่นแหละเออ
อืม
ก็ตามนี้ ส่วน sup ที่ดีก็หมอมอสณตอนนี้นะ ถ้าถ้าเป็นสี่ดาวก็หมอมอสส่วนห้าดาวอันนี้ผมไม่รู้ว่า ตัวอะไรแต่รู้สึกว่าจะเป็น อ่าพี่ชูหยาง เนาะ <laughs> พี่ชูหยางยูโน่แล้วก็ตัวอะไรอยู่ไม่รู้แต่
อืม
ผมใช้เป็นหมอมอสง่ายสุดแล้วก็ปืนเป็น อ่าเจ็ต อ่า ซึ่งหมอมอสผมไม่ได้ตันนะ แต่มาทำสามดาวให้หอคอยได้ เออโคตรเจ๋งอ่ะกูไม่ได้ปั้นตันแต่กูทำสามดาวได้แล้ว เป็นไง
อืม
<laughs> โคตรแอคอ่ะ
เอาเรื่อง
นี่เลย เปิร์เปิร์ไม่ใช่ฟอร์เต้ฟอร์เต้หรือพรสวรรค์ในในศัพท์เกนชินนะ ก็เขาจะเรียกพรสวรรค์กัน
อืม
เรียกศัพท์เกนชินแล้วกันง่ายดี อ่าก็คือเนี่ย ไม่ได้อัพตันนะ แต่ว่าแม่งพาสามดาวได้ กูกูแม่งขิงอีกแล้ว แต่ไม่ไม่ใช่สามดาวห้องแดงเลย ส่วนดาวก็
อืม
ปลด awake ขั้นหกแล้ว Resonance Chain อาวุธก็เออเหมือนเดิม Echo ก็นี่เลย ใส่ใส่ไปเท่าที่ทำได้ แต่แนะนำเป็น regen ดีกว่า จะได้เรียนติไวๆ นี่เลย fusion regen แล้วก็ เอ ที เค สี่สามสามหนึ่งหนึ่ง
อืม
ใช้เซตเป็นมูลิตคาว เนาะเออต่อไปเป็น sub healer เป็นน้องชอ ที่รักคนดีคนเดิมของเรา <laughs> ส่วน ส่วนใครที่ไม่มีน้องชอก็มิว แนะนำหน่อยเพื่อน <laughs> เหมือนที่กูเคยแนะนำไม่มีน้องชอตัวอะไรดี นี่เลย หัวเหลืองๆเนี่ย
แรงงานแรงงานเด็กคนดีคนเดิมของเรา
<laughs> ไม่มีก็เวลีน่าไปก่อนเลย ตัวง่ายตัวจบ
อืม
ส่วนหมอมอสก็เหมือนกัน ใครไม่มีหมอมอสก็นี่เลย รับจบเหมือนเดิม พี่ซันหัว
เลขาคนดี
เออ ใส่เป็นอาวุธ
แล้วกันจริง
ดีพลังงานห้าดาว หรือจะเป็นดีพลังงานสี่ดาวก็ได้ แล้วแต่ up to you เพราะ buff เหมือนกัน แต่มีหมอมอสก็ใช้หมอมอส โอเค ถ้ามีน้องชอ ผมจะพูดถึงเฉพาะน้องชอก่อน น้องชอก็เป็นอาวุธประจำตัว หรือ variation ก็ได้ ถ้ามีห้าดาวก็ใช้ห้าดาว สามอาวุธชิ้นนี้แล้วแต่คุณจะอวย แม่งก็เก่งเหมือนกันทั้งคู่อ่ะเออ
อืม
<laughs> อยู่ที่อวยเลยสามชิ้นเนี้ย ใครมีก็แล้วแต่ใช้ส่วน Echo เป็น นี่แน่นอนเลย สี่สามสามหนึ่งหนึ่ง แต่ว่า เอช พี สี่ตัว Regen Ulti หนึ่งตัว อ่า ให้ดู stat กัน
อืม
อ่า ตามนี้ <coughs> อ่า ส่วนพรสวรรค์ก็ ตามนี้ให้ให้ ulti กับ skill มันตันก่อน อย่างแรกเลย intro skill ด้วย แล้วก็กลุ่มดาวไม่ได้ปลดเนาะพี่ก้าวก็เหมือนกันกาวิน่าเออ
อืม
ถ้าเล่นกับเวดีน่าก็นี่เลย variation ไม่ก็อาวุธ หาบอลเนาะ <laughs> รับจบเหมือนเดิม
อืม
แรงงานเด็กน้อย
อืม
ส่วน Echo ก็เต่ายักษ์ อ่า เอามากดเน้น regen เหมือนเดิมเลยอ่ะ แต่เน้น regen สองอันนะ ตอนนี้ไม่ได้เหมือนชอนะที่เน้น regen แค่อันเดียว เพราะชอเน้นเอช
อืม
พี แบบหนักๆหน่อย ส่วนกลุ่มดาวก็ไม่ได้ปลดเนาะ จะเล่นศูนย์ดาวก็หรือหลายมีหลายดาวก็ยิ่งเล่นได้ดี นี่ก็พรสวรรค์ก็อาจจะไม่ได้อัพตันมาก
อืม
แต่แล้วแต่คนถนัดเลยถ้าไหว
อืม
โอเคเราจะไปสอน วิธีเก็บ เกรดฟ้ากันหามอนผู้โชคดีก่อน โอเคมอนเจอพอดีเลยอยู่ข้างล่างเนี่ย
อืม อืมโชคดี
จึ๊บ นี่เลยเต็มแล้วเห็นไหมมันจะเปลี่ยนเป็นโหมดปีกทันที เมื่อเข้าโหมดปีกก็คือนางจะปาดมิติไปหนึ่งรอบ ปึ๊บแถมหยุดทำให้มอนนิ่งด้วยเออเห็นปะ
อืม
โหมดปีกของนางจะตีอยู่ประมาณกี่รอบวะหนึ่งสองสามสี่ ห้าเออรอบที่ห้าจะเป็นการถีบมิติแตก เนาะเออ
อืม
โคตรเท่อะเออตัวอะไรเนี่ยสมกับที่กูกูกดมาจริงๆ
อ่ะ คุ้มแล้ว
เออคุ้มแล้วใครใครที่กดก็คือคุ้มส่วนถ้าเกรดฟอร์เต้มันเต็มหรือว่าเราใช้เกรดฟอร์เต้เป็นโหมดปีกว่าจะมีด้านหลังขึ้นเป็นเหมือนมังกรอย่างนี้เลย เขาเรียกอะไรไม่รู้แต่มันมันเหมือนมังกรอะเออ
อืม
ดูไกลๆอะ
อ่ะ อืม
เป็นงูกับปีกปีกนางฟ้าแหละแต่แต่กูเรียกมังกรเพราะมันเหมือนดีอ่าเนี่ยพอเกรดฟอร์เต้หายปุ๊บก็เหลือแค่ resonance ตรงนี้ ถ้าถามว่าเกรดเกรดฟอร์เต้สีฟ้าเต็มแล้วเป็นไงอ่ะเดี๋ยวให้ดู โอเคหนีก่อนหนีก่อน โอเค ถ้าเกรดฟอร์เต้เต็มก็จะเป็นเหมือนงูอสรพิษอยู่ตรงนี้ เนาะด้านหลังเป็นจุดเด่นเสน่ห์เลย แหมพี่โคตรสวยเลยอู้ โอเคพอก่อนพอก่อน พอกัน
ใจเย็นนะ
อ่ะ เดี๋ยวเราจะหาบอสผู้โชคดีสักตัวหนึ่งมาให้เราทดสอบกัน ซึ่งคนคนนั้นเป็นใครไปไม่ได้นอกจาก ไอเคียนี่เลย Thunder Link ตัวที่ parry ง่ายที่สุดในเกม อ่า
อืม
ทำไม เราจะมา combo กันแบบง่ายๆเลยอย่างอย่างแรกเลยคือเราไปตีให้มันเป็นรูปตัว S ก่อนอ่าคุณเห็นตัว C ไหมอ่าเราจะตีไปเรื่อยๆให้มันแบบ เป็นตัว S เนี่ยพอได้ตัว S ปุ๊บก็เปลี่ยนตัว มาลำมา buff อะไรให้มันเรียบร้อย เราก็ไป ใช้ skill ลำไปเออลำลำ อ่าแล้วก็ใช้ Echo เปลี่ยนมาก็ Echo เหมือนเดิมแล้วก็เข้าโหมดปีกเปิด ulti แล้วก็ลำ spam ulti ไปเลยอ่า ตามนี้ ง่ายเนาะ <laughs> ง่ายเนาะไม่เหมือนออกาต้าเลย
อ่า
ไม่เหมือนออกาต้าเลยแบบ ลำเยอะอะ โอเค
อะไรครับ
ให้ให้วิวเป็นคนรีวิวแล้วกันวิวเป็นคนรีวิวออกาต้ามึงออกาต้ามึงลำยากไหม
ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันกูว่าเรามั่ว
เออ โอเคเราจะมาทดสอบอ่าหอคอยกันเลยดีกว่า ลงไว้ห้องเดียว นี่เลยสามดาวลงลงให้ดูเลยแบบเต็มตาเลยคลิปนี้ เนี่ยมึงจะได้ดูด้วยวิวเพราะว่ากูไม่ได้ ให้มึงดูมึงก็มาดูกูลงแบบสดๆเลยเนี่ย ทดสอบ
อือฮึ
โอเคมาเริ่มกันเลยอย่างแรกเลยเก็บไอ้นี่ก่อนปึ๊บลบ โอเคเข้าตัว เอส แล้วเปลี่ยนตัวลำ จึ๊บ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 ลำลำลำลบ ลบอืมแล้วก็ หลบอืมหลบไม่ทันไม่เป็นไรมีบัฟชอช่วยให้หลบ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมึงจะหมุนอืม อันติอืมแล้วก็นี่เลยเข้าหมดปีกเปิดอันติ บัฟตัวเองวึบสแปม ชึบ แดดลำต่อ อืม เปลี่ยนเป็นน้องชอ ป้าบระเบิด อันตีอีกรอบหนึ่งไปยิงพลังงานไป อืม ไอ้มอนหอนี่มันตีแรงนะ หลบหลบไม่ช่ำนี่บอกเลยว่าผ่านยากมาก พูดตามตรง อู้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  อู้อู้ เกือบแล้วเกือบแล้วเมื่อกี้เกือบแล้ว เกือบตายแล้วเมื่อกี้ อืมนี่เลย เหลือสี่นาที
เอาเรื่อง
เปตามนี้เลยโคตรแรงไอ้เหี้ย <laughs> ก็ตามนี้แหละคนดู
โอ้
แรงแบบแรงจ๋าๆเลยเดี๋ยวถ้าสงสัยว่าเล่นกับเวลิน่าเป็นไงอาจจะลองลองมาเทสกัน <laughs> จะไหวไหมวะมึงว่ามึงว่าจะไหวไหมวะเล่นเล่นกับเวลิน่า
น่าจะได้อยู่นะ
<coughs> ไปเทสกันเลย มาอันนี้
เอดีน่าก็บอกดีหญิง
อันนี้เป็นเวลิน่าเนาะไม่ใช่น้ำชอเนาะ
อือฮึ
อืม อืม อืมว่า ไปกดเมื่อกี้กดเต่าไปยังวะ เออกดละ ไอ้เหี้ยมันหมุนมันหมุน สัตว์พี่ชายคิดว่าตัวเองเป็นรุนกาจากเกมชิน เข้าโหมดปีกเปิดอันติลำ ปัง ชกเจ๊งชกเจ๊งเปี้ยง พลิก แดดฟาดต่อ อ่าเข้ามาเกตบทพอดีก็เปลี่ยนตัว อันติเวลิน่าก่อนเออไปแล้วก็เปลี่ยนเป็นหมอหมอมอสตูม โป๊ะโป๊ะ อ่าพี่ก้าวมา เฮ้ยมันมันสายฟ้า อืม
My God
กูหลบทันกูหลบทัน นี่ก็ถ้าอันติไม่เต็มก็ลำลำไปก่อนเนาะกดอันติแล้วก็ค่อยลำหมวดสี่ต่อ ปึ๊บ อ่ะก็อาจจะไม่ไม่ค่อยทันนิดหน่อยก็ลำลำไป อืมโป้งห่างกันประมาณสิบกว่าวิ เล่นเล่นกับน้องชอเหลือประมาณสามนาทีห้าเก้า ห้าเก้าวิ แต่เล่นกับเวเนน่าเหลือประมาณสามนาทีสี่สิบกว่า เออ
ต่างกันนิดหน่อย
เออ ใช่ เชื่อเชื่อแหละว่าต้องมีคนมีหมอมอสกัน เพราะว่าเล่นได้สองทีมเลยเนี่ยสามดาว ถ้ามีประจำตัว อ่า อย่างที่บอกไป
หมอที่มีทุกบ้าน
อืม
อืม
อย่างที่บอกไปว่าตอนต้นคลิปเลย ต้นคลิปกลางคลิปอะเออว่าแบบ มีเวลิน่าก็ใช้เวลิน่าไม่มีชอก็เวลิน่าเลยรับจบ เนาะ
อ่ะ
อืม ก็ตามนี้เล่นได้สองสองทีมเลย ชอเวลิน่าได้หมดเลย แม่ง killer ตัวท็อป ก็คลิปนี้ไม่มีอะไรมากหรอก เนาะอาจจะสอนได้ไม่ดีเท่าคนดัง
อืม
แต่ก็สอนได้เท่าที่ทำได้ อ่า ก็ตามนี้แหละ ขาดหายอะไรไปก็ฝากแก้ให้ด้วยเนาะขอบคุณครับคนดู บ๊ายบาย
駆け抜けろこの定めの嵐を心に刻んだ君との約束。交わした目に迷いなんてない。この声が未来を切り開く。 I won't let go. I fight with you.